ต่อไปแบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งสี่ หน้า สามสิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อที่สามค่ะ คนจัดสวนออกแบบสวนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยปลูกต้นโกศลและต้นโมกด่าง ซึ่งบริเวณที่ปลูกต้นโกศลมีสี่ส่วน ส่วนละเท่าๆกัน โดยแต่ละส่วนมีความยาวโดยรอบ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร บริเวณที่ปลูกต้นโมกด่างมีพื้นที่เท่าใด สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือบริเวณที่ปลูกต้นโมกด่างมีพื้นที่เท่าใด ซึ่งก็คือส่วนที่เป็นสีเขียวนะคะ วิธีการหานะคะ เราก็จะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปใหญ่รูปนี้นะคะ และลบด้วยบริเวณที่ปลูกต้นโกศลทั้งสี่ส่วนนี้นะคะ โดยสิ่งที่เราทราบนะคะคือบริเวณที่ปลูกต้นโกศลแต่ละส่วนนะคะ มีความยาวโดยรอบ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร และเราทราบว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากยาว สี่จุดหนึ่งเจ็ด เมตร ด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาว สามจุดหก เมตร ดังนั้นเราจะต้องหาด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งนะคะว่ายาวเท่าใดนะคะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะ เราก็จะหาพื้นที่ของส่วนที่ปลูกต้นโกศลหนึ่งส่วนได้นะคะ ดังนั้นขั้นแรกนะคะ เราจะหาด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งนะคะ ว่ายาวเท่าใด วิธีทำค่ะ บริเวณที่ปลูกต้นโกศลแต่ละส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มีด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาว สามจุดหก เมตร หรือเปลี่ยนให้เป็นเซนติเมตรนะคะ ได้เป็น สามร้อยหกสิบ เซนติเมตร ด้านตรงข้ามมุมฉากยาว สี่จุดหนึ่งเจ็ด เมตร หรือ สี่ร้อยสิบเจ็ด เซนติเมตร ต่อไปนะคะ เราจะหาด้านประกอบมุมฉากอีกหนึ่งด้านนะคะ จะมีด้านประกอบมุมฉาก อีกด้านหนึ่งยาว นำความยาวโดยรอบนะคะ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ลบด้วย ความยาวของด้านประกอบมุมฉาก สามร้อยหกสิบ บวกกับความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก สี่ร้อยสิบเจ็ด สามร้อยหกสิบ บวก สี่ร้อยสิบเจ็ด ได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ลบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้เท่ากับ สองร้อยสิบ เซนติเมตร ซึ่งก็คือความยาวตรงนี้นะคะ ด้านนี้คือ สามร้อยหกสิบ เซนติเมตร ส่วนด้านนี้คือ สี่ร้อยสิบเจ็ด เซนติเมตร ต่อไปนะคะ เราจะหาความกว้างและความยาวของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ยาวเท่ากันนะคะ ส่วนด้านนี้และด้านนี้ยาวเท่ากันนะคะ เราก็จะได้ว่า สวนนี้กว้าง ความกว้างนะคะ คือด้านนี้นะคะ นำสองคูณสองร้อยสิบ ได้เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ เซนติเมตร และยาว นำสองนะคะ คูณด้วย สามร้อยหกสิบ ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ต่อไปนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะหาจากความกว้างคูณความยาวนะคะ ก็จะได้ว่าสวนนี้นะคะ มีพื้นที่ สี่ร้อยยี่สิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ได้เท่ากับ สามแสนสองพันสี่ร้อย ตารางเซนติเมตร ต่อไปนะคะ เราก็จะหาพื้นที่ของส่วนที่ปลูกต้นโกสนทั้งสี่ส่วนนี้นะคะ โดยเราจะหาส่วนเดียวนะคะ แล้วนำมาคูณด้วยสี่นะคะ บริเวณที่ปลูกต้นโกสนแต่ละส่วน มีพื้นที่ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณความสูง คูณความยาวของฐาน ความสูงนะคะ คือ สามร้อยหกสิบ ความยาวของฐานนะคะคือ สองร้อยสิบ สอง กับ สามร้อยหกสิบ นะคะ ตัดทอนกันนะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สอง แปด สิบหก สอง ศูนย์ ศูนย์ ก็จะเหลือ หนึ่ง คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ สองร้อยสิบ ได้เท่ากับ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ตารางเซนติเมตร ต่อไปค่ะ เราก็จะหาบริเวณที่ปลูกต้นโกศล สี่ ส่วนนะคะ โดยนำ สี่ คูณกับ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บริเวณที่ปลูกต้นโกศล สี่ ส่วน มีพื้นที่ สี่ คูณ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ได้เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร ต่อไปนะคะ เราจะหาพื้นที่ที่ปลูกต้นโมกด่างนะคะ โดยนำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สามแสนสองพันสี่ร้อย ลบด้วยบริเวณที่ปลูกต้นโกศล หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะคะ ดังนั้น บริเวณที่ปลูกต้นโมกด่าง มีพื้นที่ สามแสนสองพันสี่ร้อย ลบ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ได้เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ตารางเซนติเมตร คำตอบนะคะคือ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ตารางเซนติเมตร ต่อไปข้อสี่นะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่ง มีฐานยาว เก้า เซนติเมตร และสูง สี่ เซนติเมตร รูปสามเหลี่ยมรูปที่สอง มีความยาวของฐานและความสูงเป็นสองเท่าของรูปที่หนึ่ง รูปสามเหลี่ยมรูปที่สอง มีพื้นที่เป็นกี่เท่าของรูปที่หนึ่ง วิธีทำค่ะ ขั้นแรกค่ะ เราจะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งนะคะ โดยเราทราบว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐาน รูปสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งมีพื้นที่ เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงนะคะ ซึ่งก็คือสี่คูณความยาวฐาน เก้า สองกับสี่ตัดทอนได้นะคะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ก็จะเหลือหนึ่งคูณสองคูณเก้า ได้เท่ากับสิบแปด พื้นที่หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร ต่อไปค่ะ เราจะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่สองนะคะ โดยโจทย์บอกว่ารูปสามเหลี่ยมรูปที่สองมีความยาวของฐานและความสูงเป็นสองเท่าของรูปที่หนึ่ง เราจะหาความยาวฐานและความสูงก่อนนะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปที่สองมีฐานยาวสองเท่าของรูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่งมีฐานยาวเก้าเซนติเมตร รูปที่สองก็จะมีฐานยาวสองคูณเก้าเท่ากับสิบแปดเซนติเมตร และสูงสองเท่าของรูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่งสูงสี่เซนติเมตร รูปที่สองนะคะก็จะสูงสองคูณสี่เท่ากับแปดเซนติเมตร ต่อไปนะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปที่สองมีพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคือแปดเซนติเมตร คูณความยาวฐานสิบแปดเซนติเมตร สองกับแปดตัดทอนได้นะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด ก็จะเหลือหนึ่งคูณสี่คูณสิบแปด ได้เท่ากับเจ็ดสิบสองตารางเซนติเมตร ต่อไปนะคะ โจทย์ถามว่ารูปสามเหลี่ยมรูปที่สองมีพื้นที่เป็นกี่เท่าของรูปที่หนึ่ง เราก็จะนำพื้นที่ของรูปที่สองนะคะ เจ็ดสิบสอง ตารางเซนติเมตร หารด้วยพื้นที่ของรูปที่หนึ่ง สิบแปด ตารางเซนติเมตรนะคะ ดังนั้น รูปสามเหลี่ยมรูปที่สอง มีพื้นที่เป็น เจ็ดสิบสองหารสิบแปด ได้เท่ากับ สี่ นะคะ เป็นสี่เท่าของรูปที่หนึ่ง ดังนั้นคำตอบคือสี่เท่านะคะ